สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขได้แบบง่ายที่สุดนะคือเลิกบ่นบางคนบอกเอ้ยฉันก็ไม่ได้บ่นนะเราก็แบบไม่ได้พูดอะไรลบๆจริงๆคุณไม่รู้ตัวอย่างอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้อย่างเช่นมันเป็นปัจจัยภายนอกคุณไม่จำเป็นต้องไปบ่นเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแก้ได้ถ้าคุณจะแก้ได้ก็คือต้องแก้ที่ภายในตัวคุณเองคุณไปนึกถึงเรื่องอื่นไปทำเรื่องอื่นแล้วเลิกบ่นอะไรที่คุณ control ไม่ได้เลิกบ่นแฟนเป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนั้นสุดท้ายคุณบ่นไปคุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแล้วคุณกลายเป็นทวีความโกรธของคุณด้วยนะทวีอารมณ์ลบๆทำให้คำพูดของคุณรุนแรงขึ้นคำพูดของคุณไปทำร้ายคนอื่นคำพูดของคุณไปทำร้ายตัวเองจากเรื่องเล็กๆมันขยายใหญ่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำแบบง่ายที่สุดนะก็คือเลิกบ่นแล้วก็โฟกัสแต่ข้อดีของคนนั้นถ้าสมมติว่าคุณโกรธใครหรือโกรธแฟนหรือโกรธใครสักคนหนึ่งแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณจะถามเขาว่าเขามีเหตุผลที่แท้จริงอะไรเขาถึงแสดงแบบนี้ออกมาถ้าคุณเข้าใจว่าเขาแค่หงุดหงิดหรือเขาลืมจริงๆเขาลืมนั่นลืมนี่ก็คือจบแล้วไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันแบบว่าขยายใหญ่ขึ้นคำพูดรุนแรงขึ้นแล้วมันก็แย่ไปกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเลิกบ่นและคุณจะมีความสุขได้แบบง่ายที่สุดแล้วก็มันจะนำพาเรื่องดีๆมาให้คุณอีกเยอะเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ